ไปดูไม่รู้ว่าคุณตาเล่นเครื่องดนตรีอะไรอะคะแต่เสียงเครื่องดนตรีมันแหมมันสนุกจังเลยจนหลานต้องออกอาการแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ทำไมอะครับ
อ๋อสรุป <laughs> ไม่ใช่เครื่องดนตรีนะคะ แต่ที่เห็นน่ะคุณตาใช้เลื่อยเลื่อยตัดท่อเหล็กอยู่
แต่ว่าเลื่อยเป็นจังหวะเพลงเลยนะ
แล้วหลานน้อยก็เลยสนุกอะค่ะ ไปเอาผ้าขนหนูเนี่ยมาผูกเอวคล้ายๆผ้านุ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาแบบ
เออ อ้อ หลับแล้ว
ฟ้อนฟ้อนฟ้อนตามจังหวะที่คุณตากำลังเลื่อยเหล็กอยู่นะคะหนูน้อยคนนี้ชื่อว่าน้องไทเกอร์นะคะกำลังสนุกมากๆเลยค่ะ
เออ ครับ
หลายคนบอกว่ากลายเป็นว่าหลานทำท่าตาทำเสียงที่แท้ทรูนะคะคุณแม่ก็เลยโพสต์คลิปนี้ลง
เออ
TikTok บอกว่าต้องขนาดไหนตาตัดเหล็กยังฟ้อนใส่นะคะ ชาวเน็ตอดเอ็นดูไม่ได้มาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าน้องได้ดูแล้วมีดนตรีในหัวใจบางคนสังเกตไปถึงรองเท้า เพราะว่าเหมือนเจ้าไทเกอร์ของเราอะไปเอาส้นสูงมาใส่ด้วย
ครับ
นี่ค่ะ อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเขามีส้นสู
อ๋ออ๋อข้างล่างเป็นส้นสูงเออ
งเออ น่ารักดีนะคะ